ขอนอบน้อมแต่คุณพระพุทธเจ้า ขอนอบน้อมแต่พระธรรมคำสั่งสอน ขอนอบน้อมแต่พระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกๆท่านครับ Kru channel วันนี้จะพาท่านผู้ฟังมารับฟังในเรื่องของ ก่อนนอนบูชาด้วยดอกไม้ขันห้า กราบสามครั้งท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อจากนี้ไป เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสวดมนต์ก่อนนอน นะครับ ซึ่งนับเป็นวิธีหนึ่ง ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขขึ้นได้ โดยในแต่ละวันนะครับเราต้องพบเจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งเรื่องที่ทำให้ชีวิตเป็นสุข ไปจนถึงเรื่องราวแย่ๆ ที่ทำให้ชีวิตวุ่นวาย เมื่อกลับมาถึงบ้านนะครับ เราต่างก็ต้องการเวลาพักผ่อน อยากนอนหลับสบายเพื่อลืมเรื่องราวแย่ๆ สิ่งที่เป็นอีกทางหนึ่งก็คือ การท่องบทสวดมนต์ก่อนนอน จะช่วยให้เรานั้นมีสมาธิ จิตใจสงบผ่องใส อีกทั้งยังเป็นการแผ่ส่วนบุญส่วนกุศล นะครับ ที่ได้ทำมาในแต่ละวัน ให้กับเพื่อนมนุษย์ หรือสรรพสัตว์ต่างๆบนโลก เมื่อเรามีสมาธิ จิตใจเย็นลง จะทำให้เรานอนหลับสบาย ตื่นเช้ามาจะรู้สึกสดใส พร้อมที่จะสู้ไปกับงาน หรือการเรียนได้อย่างมีความสุข ซึ่งบทสวดมนต์ก่อนนอนนั้น ไม่ว่าจะเป็นบทใดก็ตามนะครับ ล้วนแล้วแต่มีอานุภาพ ในตัวอยู่มากมาย อีกทั้งยังแฝงไปด้วยข้อคิดดีๆ ที่จะเป็นหลักนำทางให้เราดำเนินชีวิตในทุกๆวัน ไปได้อย่างราบรื่น ฉะนั้น การสวดมนต์ก่อนนอนนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ยิ่งปฏิบัติทุกวัน ก็จะส่งผล ดีในเรื่องของสมาธิ ปัญญาทำให้ใจของเรานั้น สามารถพิจารณาเรื่องราวต่างๆ ได้อย่างละเอียดรอบคอบและใจเย็นมากขึ้น ท่านผู้ฟังครับ สำหรับคนอีสานหรือว่าคนในสมัยโบราณ ปู่ย่าตายายนะครับ ได้บอกเอาไว้ว่า ก่อนที่เราจะนอนนั้น จะต้องเก็บดอกไม้5คู่ เทียน5เล่ม วางไว้ที่หัวนอนของตัวเอง แล้วก็เริ่มสวดมนต์ กราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ แล้วจึงเริ่มต้นด้วยการสวดตามปกติ การสวดมีอะไรบ้าง ก็จะมีคำบูชาพระ ว่าด้วยอิมินาสักกาเรนะ ที่เป็นคำบูชาดอกไม้ จากนั้นนะครับก็สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ขึ้นต้นด้วยอรหังสัมมา หลังจากที่บูชาพระรัตนตรัยเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นการตั้งนะโม3จบเพื่อเป็นการสรรเสริญพระพุทธเจ้า จากนั้นก็ว่าอาราธนาศีลห้า ไตรสรณคม สมาทานศีลห้า แล้วอธิษฐานรักษาศีลห้า จากนั้นครับให้แผ่เมตตาให้ตนเอง แล้วก็แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ แล้วก็มีการแผ่เมตตาส่วนบุญส่วนกุศลให้กับญาติพี่น้องผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ถ้าจะกล่าวถึงการสวดมนต์นั้น ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ง่ายนะครับสำหรับทุกคนในยุคปัจจุบัน สะดวกมากในทุกเพศทุกวัยนะครับ ไม่ใช่เรื่องของคนแก่อีกต่อไป เหมือนที่เคยเป็น และท่านเข้าใจผิดกันอย่างนั้น บทสวดมนต์ต่างๆนะครับ มีเผยแพร่ออกมามากมาย ในรูปแบบต่างๆที่เห็นกัน และได้ยินกันจนเคยชินมากมาย จนกระทั่งในปัจจุบันนะครับ การสวดมนต์เข้ามามีบทบาทในชีวิตมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กหรือวัยรุ่น ก็หันมาสนใจครับในการสวดมนต์กันมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ก่อนนอนด้วยบทสวดตามปกติ จนไปถึงคาถาชินบัญชร บทสวดยอดพระกัณฑ์พระไตรปิฎก และบทสวดอื่นๆอีกมากมายนะครับ ซึ่งคนในสมัยโบราณตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายนั้น จะพร่ำสอนลูกหลานเสมอว่า ก่อนนอนนั้นจะต้องทำการไหว้พระสวดมนต์ บูชาดอกไม้ด้วยขันธ์ห้า บางคนติดเป็นนิสัยตั้งแต่เป็นเด็กจนปัจจุบันนี้ก็ยังทำไม่ได้ขาด ทำแล้วชีวิตดีขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ครับ เพราะอะไร เพราะเราทำอะไรก็ตามนะครับ ล้วนมีสติ ล้วนมีสมาธิ เราประกอบอาชีพการงานก็มีแต่ความสำเร็จครับ งานทุกงานก็จะดำเนินไปได้ด้วยดีนั่นเอง แต่สำหรับบางคนนะครับที่กำลังจะเริ่มสวดมนต์ และก็ยังไม่เคยทราบว่า นอกจากการได้สติ ได้จิตใจที่สงบขึ้นมาแล้ว สิ่งที่เราสวดมนต์นะครับ นอกเหนือจากนั้นก็คือ เรียกว่าอานิสงส์จากการสวดมนต์ คือผลที่ได้รับจากการสวดมนต์ว่ามีอะไรบ้าง สำหรับอานิสงส์นะครับ จากการสวดมนต์นั้น ครูบาอาจารย์หลายท่านนะครับ ท่านได้กล่าวเอาไว้อยู่ 9 ประการ ซึ่งมีอะไรบ้างนั้นไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ ประการที่1นะครับ เป็นพื้นฐานไปสู่การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานขั้นสูงต่อไป เมื่อทุกท่านทราบถึงการที่จะต้องทำอย่างไรก่อน จึงจะเริ่มต้นจากการสวดมนต์ที่ครบถ้วนทุกประการแล้ว ต่อไปนี้จะขอนำทุกท่านพบกับวิธีการสวดให้ชีวิตดี สวดให้สุข สวดให้รวยในลำดับต่อไป ประการที่สอง สวดมนต์เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา เป็นบุญที่ได้กล่าวคำศักดิ์สิทธิ์ ที่พระพุทธเจ้าบัญญัติไว้ บทสวดพุทธมนต์นั้นมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้าหรือพระพุทธเจ้า ที่ได้ทรงสั่งสอนสั่งสาวก และก็มีการจำและก็ท่องสืบกันมา จนถึงมีการจดบันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ผู้ที่ได้มีโอกาสสวดมนต์ในชีวิต เป็นการเปล่งคำศักดิ์สิทธิ์ถวายเป็นพุทธบูชา เป็นการบูชาคุณของพระพุทธเจ้า และย่อมได้บุญได้กุศล ประการที่3 เกิดผลดีต่อร่างกาย คนที่สวดมนต์เป็นประจำนั้นทางการแพทย์สมัยใหม่ รับรองแล้วว่าการสวดมนต์ทำให้เกิดความสุขได้จริงในจิตใจ ส่งผลอะไรครับ ส่งผลต่อร่างกายให้หลั่งสารความสุขออกมา ร่างกายก็จะแข็งแรง ใบหน้าสดใส ครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณถึงปัจจุบัน ทราบถึงเคล็ดลับสำคัญ ให้สังเกตว่าท่านจะมีอายุยืนมาก และก็เป็นบรรพบุรุษของเรานั้น ท่านสวดมนต์เป็นประจำ อายุท่านจึงยืนยาว ไม่เหมือนคนในปัจจุบันที่ห่างเหินการสวดมนต์มาก อายุจึงสั้น ประการที่ 4 ครับ เป็นการบำเพ็ญภาวนาอย่างหนึ่ง ทำให้สมาธิ จิตใจแจ่มใส การสวดมนต์เป็นการสร้างสมาธิวิธีการหนึ่ง เมื่อจิตของเรามีสมาธิย่อมแจ่มใส มีกำลัง คิดอ่านแก้ปัญหาอะไร ก็จะทำได้ง่าย เพราะสติกำกับอยู่ ประการที่ 5 เป็นที่โปรดปรานของเหล่าเทพเทวดา และกระดวงจิตวิญญาณทั้งปวง แม้นผู้ใดไม่ว่าจะเป็นพรหมเทพเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลาย ดวงจิตดวงวิญญาณทั้งหลาย เมื่อได้ยินบทสวดนั้นจะพบกับความเย็นสบายคลายทุกข์ ทำให้นิยมชมชอบคนที่สวดมนต์ด้วย และเมื่อได้ยินก็จะช่วยป้องกันรักษาคนที่สวดมนต์ ประการที่ 6 เกิดบุญจากการแผ่เมตตา เมื่อเราสวดมนต์เสร็จสิ้น ก็จะมีการแผ่เมตตาให้แก่ตนเอง และก็เหล่าสรรพสัตว์ ย่อมเกิดอานิสงส์บุญเกิดขึ้น ประการที่ 8 สร้างสิริมงคลต่อตนเอง และครอบครัว ปัดเป่าภัยพิบัติโรคร้ายได้จริง ทุกบทสวดมนต์นั้นมาจากอักขระที่ศักดิ์สิทธิ์ มีอำนาจดลบันดาลให้สิ่งอัปมงคลนั้นออกไปจากชีวิต และก็สร้างสิริมงคลให้กับคนที่สวดมนต์ ยิ่งสวดมากก็จะมีสิริมงคลมากขึ้น ทำอะไรก็สำเร็จโดยง่าย ประการที่ 9 ครับ ข้อสุดท้ายก็คือ สามารถแผ่บุญไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ บทสวดมนต์ทุกบทนั้นนะครับ สามารถแผ่บุญกุศล ไปช่วยผู้อื่นที่เดือดร้อนได้ทุกเรื่อง ยิ่งเป็นสายเลือดเดียวกันจะยิ่งเร็วขึ้น เพราะมีทั้งบุญและก็กรรมผูกพันกัน อานิสงส์ที่กล่าวมาข้างต้นนั้น ก็คงจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเรื่องของอานิสงส์ หรือประโยชน์ที่จะได้รับจากการสวดมนต์ไหว้พระ นั่งสมาธิ ตลอดจนการแผ่เมตตาเป็นอย่างดีแล้ว อย่างไรก็ดีครับ นี่เป็นเพียงประโยชน์เบื้องต้นเท่านั้น ความจริงแล้วมีอานิสงส์ที่จะได้รับทางอ้อมทางลึกอีกมากมายกว่านั้น ที่เราเรียกว่าปัจจตัง หรือรู้ได้เฉพาะตัวของแต่ละบุคคลไป ท่านทั้งหลายโปรดจำไว้เสมอว่า ธรรมะของพระพุทธเจ้านั้นต้องปฏิบัติเองถึงจะได้ท่านผู้ฟังครับ เรื่องต่อจากนี้ไปเป็นเรื่องราวที่หลวงปู่ชอบได้เล่าถึงการสวดมนต์ไหว้พระให้พระเณรฟังว่า การสวดมนต์ไหว้พระถึงแม้ว่าเราจะออกเสียงหรือไม่ออกเสียงก็ตาม พวกเทพเจ้าเหล่าเทวดาเขามีหูทิพตาทิพย์ เขาก็จะได้ยินเสียงที่เราสวดมนต์ไหว้พระด้วยพระสูตรต่างๆ เมื่อเราได้ยินเขาก็จะเกิดความปิติยินดีในการสวดมนต์ไหว้พระกับเรา เขาก็จะพากันมาร่วมอนุโมทนาบุญกับเราด้วย ถ้าจิตเราสงบลงไปบ้างเล็กน้อย เราก็จะได้ยินเสียงที่เขามาอนุโมทนากับเรา เสียงที่เขาเปล่งสาธุการนั้น มันดังปานฟ้าสีถล่มทลายลงมาทับดิน หลวงปู่ชอบได้เล่าเรื่องที่ท่านเที่ยววิเวกในเมืองพม่าดังต่อไปนี้ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่พักจำพรรษาที่บ้านยางแดงประเทศพม่า วัดที่เราอยู่นั้นมันมีศาลาอยู่เพียงหลังเดียว และก็ศาลาหลังนี้ก็มีเสาอยู่ตรงกลางต้นเดียว เราให้เขากั้นห้องเป็นสองห้อง ห้องหนึ่งเราเอาไว้พัก อีกห้องหนึ่งเราก็เอาไว้นอน ตอนกลางศาลาจะมีแท่นบูชาพระพุทธรูป มีพระพุทธรูปอยู่หนึ่งองค์ สูงประมาณ1 ศอก พระพุทธรูปองค์นี้แกะสลักจากไม้สัก ในแต่ละวันเราก็จะอาศัยสวดมนต์ไหว้พระอยู่หน้าพระประธานองค์นี้แหละ คืนนั้นเรากำลังไหว้พระสวดมนต์อยู่ดีๆ พอสวดบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรถึงท่อนที่ว่า จาตุมหาราชิกาเทวาสัพทมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตตวา ช่วงท่อนที่กำลังไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆอยู่นั้น ปรากฏว่ามีเสียงดังสถานไปทั่ว เป็นเสียงที่ดังกระหึ่มลงมาจากท้องฟ้า เสียงดังกระหึ่มนั้น ทำให้ศาลาที่เรานั่งสวดมนต์ไหว้พระอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมา เสียงศาลามันลั่นดังเอียดอาดโยกไหวไปมา เหมือนกับว่าแผ่นดินมันไหว เราก็เลยหยุดสวดมนต์เอาไว้ก่อน มานั่งฟังเสียงดูว่ามันเป็นเสียงอะไรกันแน่ เรามานั่งรำลึกในใจของเราว่า โอ้ย เกิดอีหยังขึ้นน้อที่นี่ เสียงดังสนั่นหวั่นไหวป่านนี้ มันสิเฮ็ดในศาลา มันพังลงมาสะบอ เราจึงดับไฟเทียนที่หน้าพระประธาน นั่งฟังเสียงดังกระหึ่มนี้อย่างเดียว พอเรามานั่งฟังเสียงดังๆนั้น มันก็เงียบหายไป บ่มีอีหยังอีก เมื่อเสียงดังนั้นหายไปแล้ว หลวงปู่ท่านก็สวดมนต์ต่ออีก ท่านเล่าดังต่อไปนี้ เราก็เลยสวดมนต์ต่อ พอสวดถึงท่อนไล่ชื่อสวรรค์ชั้นต่างๆนั้น เสียงดังกระหึ่มมันก็กลับมาอีกรอบ เราบ่นออกเป็นเสียงภาษาอีสานว่า ห่วย มันเป็นหยังอีกละน้อบัดนี้ พ่อว่าจังสันขนคิงลุก ถ้าเป็นภาษาภาคกลางบอกว่าขนตามตัวตามแขนลุก ขนหัวก็พากันลุกยาบยาบ เอามือลูบไว้กะบ่อยู่ ห่วย ห่วย อีหยังกันน้อบัดที่นี่ แผ่นดินมันไหวบ่น้อ เรานั่งฟังเสียงนั้นอยู่อีกนานพอสมควร เสียงนั้นจึงเงียบลงไป หลวงปู่ชอบก็เลยสวดมนต์ต่อไปจนครบสูตร ระหว่างที่สวดอยู่นั้นก็ไม่ปรากฏมีเหตุการณ์อะไรขึ้นมาอีก สวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับเข้าไปที่ในห้องพักเพื่อที่จะนั่งภาวนาต่อ ตอนที่มานั่งภาวนานี้แหละ จึงได้มารู้ว่าเสียงที่มันดังกระหึ่มปานฟ้าจะถล่ม ลงมาทับดินนั้น มันคือเสียงอนุโมทนาสาธุการของเหล่าเทพเจ้าเหล่าเทวดา พวกเขาได้ยินเสียงสวดมนต์ของเรา เขาได้ยินเสียงสวดมนต์ไหว้พระ พอพวกเขาได้ยินแล้วก็เกิดความปิติยินดีขึ้นมา จึงพากันเปล่งเสียงอนุโมทนาสาธุการกัน เสียงอนุโมทนาของพวกเทพเจ้าเหล่าเทวดามีอานุภาพมาก จนทำให้แผ่นดินเฉพาะตรงที่เราอยู่นั้น เกิดการสั่นไหวขึ้นมาชั่วขณะ เทวดาเขามาแสดงปาฏิหาริย์ให้หลวงปู่ชอบรับรู้ท่านผู้ฟังครับ เรื่องที่ท่านผู้ฟังได้รับฟังมานั้นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการสวดมนต์ไหว้พระ ปู่ย่าตายายคนอีสานในสมัยโบราณนั้นก่อนจะนอนท่านให้สวดมนต์ไหว้พระบูชาด้วยขันธ์ห้าดอกไม้ห้าคู่เทียนห้าเล่มตื่นขึ้นมาจะมีชีวิตที่ดีสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณและลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ